ไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงยายไม่โกง
ขออีกชุดหนึ่งนะฮะ น้องๆนี่ก็ถือว่าเป็น เยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่จะเป็นอีกส่วนเล็กๆแต่ว่าเป็นส่วนเริ่มต้นที่สำคัญนะฮะที่จะทำให้เยาวชนอีกมากมายนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆแล้วก็ ร่วมกันต่อต้านการทุจริตการคอร์รัปชันนี่แหละฮะ นี่แหละฮะเยาวชนตัวอย่างที่ดีนะครับมีความสามารถมากมาย มาร่วมเสวนาในเรื่องของการทุจริตโดยตลอดนะครับน้องๆกลุ่มนี้ และที่สำคัญก็เป็นน้องๆที่ร้องเพลงเพราะมากนะครับจากบ้าน AF ผลผลิตของทางครูนี่แหละครับ
พ่อไม่คอร์รัปชัน แม่ไม่คอร์รัปชัน ญาติก็ทำเหมือนกันอยู่ต้องยากของตัว ไม่เอาไม้ไปกดไม่เอายศไปเป็นคน ดื้อจะยังเป็นคนไม่อยากรวยด้วยเงินทองแม่ไม่โกง
นี่แหละฮะใน2 ใน 5นี่นะฮะมี2คนเนี่ยที่เป็นยุวทูตท่อสะอาดด้วยนะฮะก็คือน้องพลอยใสแล้วก็น้องโฟกัสนะครับ หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นนะฮะเด็กสมัยนี้ไม่ทราบว่าทานอะไรเป็นอาหารกัน
ใจด้วยแม่ก็ภูมิใจด้วยย่าก็ภูมิใจด้วยถึงไม่รวยแต่ ไม่โกงนิดโกงยาก
เอาละฮะก็ถ้าเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะฮะแต่ว่านอกจากนี้นะฮะ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านพิชามหาคุณนะครับอยู่มอบของที่